สวัสดีครับ รายการเซียนมวยตัวปลอม กลับมาพบกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ เหลือเวลาอีกหนึ่งอาทิตย์นะครับ ONE 168 เดนเวอร์ สหรัฐอเมริกา 7 กันยายนนะครับ ช่อง 7 ถ่ายทอดสดดูฟรีๆ ตั้งแต่ 10 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ ใครมีอินเทอร์เน็ตมือถือนะครับ เริ่มเลย 7 โมงเช้านะครับไลฟ์ของ ONE Championship นะครับ วันนี้เราจะไปแปลสัมภาษณ์ของเลียม แฮร์ริสันนะครับ จะเจอกับเสกสรร อ.ขวัญเมือง กติกามวยไทย 3 ยกนะครับ ตกลงชกกัน 140 ปอนด์นะครับ น้ำหนักที่เสกสรรต้องการนะครับผม เนื้อหาใช้ได้นะครับ มีเนื้อหาที่ทุกคนรอคอยอยู่ด้านใน แปลมาจากช่อง scmp martialart Andrew Whitelaw Thank you very much พร้อมแล้ว เริ่มเลย ท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรี ตอนนี้ผมอยู่กับหนึ่งเดียวคนนี้เลียม แฮร์ริสันเขาจะเจอกับเสกสรร อ.ขวัญเมือง ถ้าเป็นแบบนี้นะผมคิดว่ามันจะเป็นการง่ายในการที่เราจะมอบความตื่นเต้นให้กับผู้ชม การประกบคู่กันระหว่างเลียม แฮร์ริสันกับเสกสรรนั้นน่ะ เราอยากให้มันเกิดขึ้นมาตั้งนานแล้ว และสุดท้ายเราจะได้เห็นไฟต์นี้แล้วจริงๆ อะไรคือเหตุผลที่ทำให้คุณอยากขึ้นสู้ในไฟต์นี้ เลียมก็ตอบเลย มันก็เหมือนกับที่คุณพูดนั่นแหละ ว่าแค่ประกบคู่มาแบบนี้มันก็น่าดูมากๆแล้ว มันไม่จำเป็นต้องมีการพูดจาขยะขยะ มันไม่ต้องมีการทำอะไรที่มันดูโง่เง่า มันไม่ต้องมีการที่แบบไม่ชอบขี้หน้ากัน ไฟต์นี้มันเป็นไฟต์ของหมาแก่สองตัวที่จะเข้าไปสู้กัน แล้วก็มอบความมันความตื่นเต้นให้กับแฟนมวย ผมชอบเลย ที่จะได้เจอนักมวยสไตล์ fighter แบบเสกสรร และผมก็คิดว่าเสกสรรก็ชอบเหมือนกัน ที่จะได้สู้กับนักมวยสไตล์แบบผม แฟนๆจะได้ดูมวยมันๆแน่นอน มันต้องสุดยอดมากๆแน่ๆ เสกสรรคือตำนานอีกคนหนึ่งที่ผมยังไม่เคยได้ชกด้วย และเสกสรรคือฮีโร่ของผม ผมต้องการที่จะสู้กับเสกสรรมานานแล้ว ผมเคารพเขามานาน ไม่เคยมีความเกลียดชังใส่เขา ผมมีแต่ความชื่นชมให้เขา มันต้องสุดยอดมากที่ผมจะได้ขึ้นไปบนเวทีพร้อมกับเขาเพื่อสู้กัน ตอนนี้ผมก็อยู่ในช่วงปลายอาชีพของนักมวยแล้ว และเสกสรรก็อยู่ในช่วงปลายอาชีพของนักมวยเหมือนกัน เขาผ่านไฟต์โหดๆมามาก เขาผ่านการต่อสู้มาเยอะมาก ผมจะรู้สึกโชคไม่ดีมากๆ ถ้าสุดท้ายแล้วผมไม่ได้ขึ้นสู้กับเขา ผมคิดว่าเราสองคนจะสามารถมอบความสุขให้แฟนมวยได้ เราสองคนคือคนที่มีสุดยอดหัวใจนักสู้ในยุคนี้แล้ว การได้สู้กับเขา มันจะเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมในอาชีพนักมวยของผม นักข่าวถามต่อว่าไม่แน่ใจว่าคุณได้ดูวิดีโอที่ผมสัมภาษณ์เสกสรรหรือเปล่านะ แต่เขาฝากบอกมาว่าให้คุณเตรียมอาวุธมาเยอะๆหมัดเท้าเข่าศอก เพราะว่าเขาก็จะเตรียมอาวุธไปเยอะเหมือนกัน บรรยากาศของไฟต์นี้ระหว่างคุณสองคนเนี่ยมันดูดีมากๆมีแต่ความเคารพให้กันและกัน คุณมีความเห็นยังไงบ้าง เลียมก็ตอบว่าแน่นอน ผมคิดว่าแฟนมวยสามารถคาดหวังว่าไฟต์นี้มันจะออกมาดีตื่นเต้นเร้าใจ หมัดเท้าเข่าศอกมาครบๆคุณต้องเข้าใจว่าขึ้นไปบนเวทีแล้วเนี่ยถ้าเจอเสกสรรเนี่ยคุณต้องเข้าใจว่าคุณจะเจออะไรบ้าง มันยิ่งทำให้ผมตื่นเต้นมากคุณไม่มีทางรู้ได้เลยว่าอยู่บนเวทีคุณจะเจออะไรถ้าผมต้องขึ้นชกกับนักสู้คนอื่นเนี่ยนะ ผมก็จะแบบมีการวางแผนไปแต่ถ้าสู้กับเสกสรรเนี่ยมันไม่ต้องมีหรอกการวางแผน มันไม่ต้องแคร์หรอกว่าจะชนะหรือแพ้ สู้กับเสกสรรคุณต้องสู้ให้ถึงที่สุด และทำให้มั่นใจว่าแฟนมวยจะได้ดูมวยมันๆนักข่าวก็เสริมต่อว่า ลูกหมุนตัวฟันศอกของเสกสรรนั้นเนี่ยอันตรายมากๆเลยนะ เลียมก็ตอบว่าแน่นอนสิ 2-3 ปีก่อนเนี่ยเสกสรรน็อกเพื่อนร่วมทีมของผมด้วยลูกศอกนั่นแหละ ต้องระวังให้ดีเลย นักข่าวถามต่อว่า ผมได้ถามถึงที่มาของฉายาของเขามันมาจากไฟท์ที่ดูเดือดของเขาฉายา นักฆ่าของคุณก็เจ๋งนะแต่คุณคิดไหมว่าฉายาคนไม่ยอมคนของเสกสรรเนี่ยเจ๋งที่สุดในวงการแล้ว เลียมก็ตอบว่าเมื่อวานเนี่ยตอนสัมภาษณ์กับคนอื่นน่ะผมก็มีพูดเรื่องนี้เหมือนกันว่าฉายาของเสกสรรเนี่ยมันเจ๋งจริงๆ ถ้าจะมีใครเหมาะสมได้รับฉายานี้มันก็คือเสกสรรนั่นแหละเสกสรรเป็นคนที่มีความทรหดอดทนจริงๆคางก็หินมากๆหัวใจของเขาก็สุดยอดมากๆไม่เคยยอมแพ้ง่ายๆ เขาเหมาะสมกับฉายานี้จริงๆนักข่าวก็เสริมต่อว่าผมชอบที่คุณน่ะไปคุยกับแพดดี้พริมเลตนะแพดดี้พริมเลตคือ นักมวย MMA ของ UFC นะครับ ที่คุณบอกว่ามันสำคัญมากๆที่จะต้องได้สู้และเรียนรู้กับนักมวยสัญชาติไทย คนที่เก่งๆคนที่เป็นตำนาน คุณเลยต้องย้ายไปอยู่เมืองไทยเพื่อพัฒนาฝีมือของคุณ ถ้าคุณสามารถพูดกับตัวคุณเองเมื่อตอนอายุ 18-19 ปีเนี่ยคุณจะบอกว่าคุณภูมิใจไหมว่าอาชีพของคุณได้เดินทางมาถึงจุดที่สามารถต่อกรกับนักมวยตำนานชาวไทยได้แล้ว เลียมก็ตอบว่าแน่นอนที่สุดครับ ครั้งนั้นเนี่ยเป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญของอาชีพ การที่ไปอาศัยอยู่ในประเทศไทยและได้ฝึกซ้อม แต่หัวใจสำคัญที่สุดเนี่ยคือความสม่ำเสมอในอาชีพ ผมเริ่มชกมวยมาตั้งแต่อายุ 18 ปีจนถึงตอนนี้เนี่ยผมอายุ 38 ปีผมก็ยังชกอยู่ คุณไม่มีทางหานักกีฬาคนไหนได้เลยในสหราชอาณาจักรที่มีประวัติการชกยาวนานระดับ 20 ปีแบบผม และผมไม่ได้ขึ้นชกแค่ปีละ 2 ครั้งนะ ผมขึ้นชกมาแล้ว 118 ครั้ง ใครๆก็สามารถขึ้นมาถึงจุดสูงสุดได้นั่นน่ะมันเป็นเรื่องง่าย แต่การที่จะอยู่ในระดับสุดยอดให้ได้ถึง 20 ปีนั่นเนี่ย มันเป็นอีกแบบหนึ่ง และผมภูมิใจกับเรื่องนี้ ถึงแม้ว่าจะมีช่วงเวลาที่ดี และช่วงเวลาที่ไม่ดีในอาชีพ แต่นั่นเนี่ยมันคือเรื่องที่ต้องเกิดขึ้น ถ้าคุณสู้มานานในระดับ 20 ปี ผมภูมิใจแน่นอนกับชีวิตนักมวยของผม แต่ผมคิดว่าผมยังเหลือช่วงเวลาดีๆ อีกสัก 2-3 ครั้งในอาชีพของผม นักข่าวก็ถามต่อว่าแสดงว่าคุณยังไม่เลิกใช่ไหม เลียมก็ตอบว่ามันต้องดูกันไป ต้องดูว่าร่างกายผมยังไหวไหม ผมไม่ต้องการกดดันตัวเอง โฟกัสไปไฟต์ต่อไฟต์ไม่ต้องวางแผนว่าจะทำอย่างนู้นจะทำอย่างนี้ ผมแค่ต้องการสนุกไปกับมัน การที่ผมต้องพักฟื้นมาเป็นเวลา1ปีครึ่งเนี่ย มันทำให้ผมคิดได้ว่า ผมต้องสนุกกับการทำร่างกายให้กลับมาเหมือนเดิม ผมต้องสนุกกับการได้ซ้อม ถึงแม้ว่ามันจะทรมานมากแค่ไหน ไม่ต้องกดดันตัวเอง ต้องสนุกกับการได้ขึ้นสู้ ต้องสนุกกับการได้ลดน้ำหนัก ถึงแม้มันจะโหดร้ายแค่ไหน คุณต้องสนุกไปกับมัน เพราะคุณไม่มีทางรู้เลยว่าคุณจะเลิกเมื่อไหร่ ของพวกนี้ถ้ามันจบแล้วเนี่ยคือมันจบเลย ถ้ามองย้อนกลับไปในอดีตเนี่ย ผมก็เคยคิดเสียดายว่าในบางสิ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนเนี้ยต้องมีความสุขไปกับมันทุกครั้ง นักข่าวก็ถามมาว่า ผมได้คุยกับหลายคนนะ ทุกคนเขาก็ตื่นเต้นกับไฟต์นี้ พวกเขาคิดว่าคุณมีโอกาสชนะมากกว่านิดหน่อย ผมได้ทำโพลออกมานะ ผลคือ 55% คิดว่าคุณชนะ อีก 45% คิดว่าเสกสรรชนะ แต่สิ่งที่ไม่มีทางรู้ได้เลย คือคุณร้างเวทีไปนาน คุณอาจจะรู้สึกว่าร่างกายและอาวุธของคุณเนี่ยกลับมาแล้ว แต่จะรู้ได้ทั้งหมดเนี่ยมันต้องขึ้นไปบนเวทีถึงจะรู้ เลียมก็ตอบว่าแน่นอนเลย การร้างเวทีไปนาน และจะทำให้กลับมาฟอร์มดีนั่นน่ะมันไม่ใช่เรื่องง่าย ผมขึ้นไปบนเวที ผมอาจจะโดนเสกสรรอัดกลับลงมาก็ได้ แต่การซ้อมของผมในครั้งนี้ก็ซ้อมมาดี ความหนักหน่วง จังหวะเข้าทำผมก็รู้สึกว่ามันกลับมาแล้ว เดี๋ยวไปดูอีกทีบนเวที อยากจะรู้เร็วๆแล้วเหมือนกัน นักข่าวก็ถามต่อว่ามีสิ่งหนึ่งที่ผมสนใจนะ เร็วๆนี้เนี่ยเจมส์ได้สัมภาษณ์คุณชาตรี จริงๆแล้วน่ะเรื่องโจนาธานแฮกเกอร์ตี้เนี่ยผมเลิกถามคุณไปแล้วนะ เพราะทุกครั้งคุณจะบอกทุกครั้งว่าคุณไม่สนใจจะชกกับเขา เพราะว่าคุณอยู่ในช่วงปลายอาชีพแล้ว แต่แล้วคุณชาตรีก็พูดว่าอยากจัดคุณกับแฮกเกอร์ตี้ที่เวมบลีย์ คุณชาตรีคิดว่าคุณในตอนนี้เนี่ยแตกต่างจากคุณในอดีต บางทีคุณอาจจะมีคำตอบที่เปลี่ยนไป และผมเนี่ยก็อยากให้ ONE Championship มาจัดที่ลอนดอน คุณคิดว่ายังไงนะครับ คลิปนี้คือคลิปพี่ชาตรีล่าสุดที่ผมแปลไปนะครับ คนที่ชื่อเจมส์เนี่ยนะครับ เลียมแฮร์ริสันก็ตอบว่า แชมป์รุ่น 65 กิโลกรัมของแฮกเกอร์ตี้เนี่ย ตอนนี้มีนักกีฬาต่อคิวเยอะมาก และผมไม่รู้ว่าผมจะได้สู้อีกนานเท่าไหร่ แฮกเกอร์ตี้ก็ไม่ใช่คนที่ขึ้นชกบ่อย เขาชกปีหนึ่ง 2-3 ครั้งเท่านั้น ถ้าเขายังรักษาเข็มขัดต่อไปได้ คิวต่อไปก็คือนิโคคาริโล นิโคเขาคือเบอร์หนึ่งและเหมาะสมจะได้ขึ้นชิงแชมป์ที่สุดแล้ว ผมไม่สามารถแซงคิวเขาได้ แล้วถ้าเวลาที่ONE Championship เนี่ยมาจัดที่ลอนดอนจริงๆเนี่ยตอนนั้นแฮกเกอร์ตี้อาจจะไม่ได้เป็นแชมป์แล้วก็ได้ ถ้า ONE Championship ต้องการมาจัดที่ลอนดอนจริงๆทำไมเขาไม่จัดแฮกเกอร์ตี้เจอนิโคคาริโล ในน้ำหนัก 140 ปอนด์น่ะผมรู้สึกดีนะ และน้ำหนัก 140 ปอนด์เนี่ยมันตกลงน้ำหนักกันได้ง่าย พวก 135 ปอนด์เนี่ยก็สามารถขึ้นมาสู้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากเห็น ONE Championship เนี่ยมาจัดที่อังกฤษ แต่ผมไม่คิดว่าจะเป็นแฮกเกอร์ตี้กับผมหรอกนะ เส้นทางเนี่ยมันไม่ได้กันแล้ว แล้วระหว่างนั้นเนี่ยยังมีซุปเปอร์เล็กและนิโคคาริโลเนี่ยรออยู่อีก ถ้า ONE Championship เนี่ยมาจริงต้นปีหน้าและแฮกเกอร์ตี้ยังรักษาแชมป์ไว้ได้ มันก็ต้องเป็นแฮกเกอร์ตี้เจอกับนิโคคาริโล ส่วนผมเนี่ยสามารถเป็นรองคู่เอกได้ ตกลงน้ำหนักกันที่ 140 ปอนด์ อาจจะเป็นรถถังเนี่ยขึ้นมาชกกับผมก็ได้ มีนักกีฬาหลายคนเนี่ยที่สามารถขึ้นมา แล้วทำให้การประกบคู่เนี่ยออกมาดีได้ แล้วถ้าสมมุติว่าแฮกเกอร์ตี้เนี่ยทำ 135 ปอนด์ได้ ซึ่งมันคงจะยากเพราะคงจะอ่อนเพลียนะครับเลียมพูดอย่างเงี้ยคือถ้าสมมติว่าเขาต่อยแฮกเกอร์ตี้นะครับเขาตัวเล็กแฮกเกอร์ตี้ต้องแบบตกลงน้ำหนักกันแบบ 135 ปอนด์นะครับปือประมาณนี้นะครับเขาบอกว่าแฮกเกอร์ตี้เนี่ยทำ 135 ปอนด์เนี่ยไม่ได้แล้ว แล้วเลียมก็บอกว่าตอนนี้น้ำหนักผมเนี่ยใกล้เคียง 140 ปอนด์แล้วนะ แล้วถ้าผมเนี่ยทำน้ำหนักหน่อยเนี่ยก็สามารถลงมาที่ 140 ปอนด์ได้ภายในสัปดาห์นี้เลย แน่นอนว่าผมอยากให้ONE Championship เนี่ยมาจัดที่สหราชอาณาจักร แต่ผมไม่รู้ว่าถึงเวลานั้นเนี่ยผมจะยังสู้อยู่หรือเปล่า ถ้าเขามาจัดเร็วๆก็คงดี ถ้าแฮกเกอร์ตี้เป็นแชมป์อยู่ก็ต้องเจอนิโคคาริโล ส่วนผมเป็นคู่รองได้ น้ำหนัก 140 ปอนด์เนี่ยมีนักกีฬาดีๆเยอะ ผมคิดว่าแบบเนี้ยสมเหตุสมผลที่สุดแล้ว แล้วถ้าสมมุติว่าแฮกเกอร์ตี้ยังเป็นแชมป์อยู่ แล้วคุณชาตรีจัดผมให้ผมไปชกกับเขาเนี่ย คุณลองคิดดูซิว่านิโคคาริโลจะคิดยังไง มันไม่ถูกต้องหรอกนะ ผมเนี่ยเป็นเพื่อนกับนิโคคาริโลนะ มันไม่ถูกต้องที่จะแซงคิวนิโคคาริโล นิโคควรได้ชิงแชมป์เป็นคนต่อไป นักข่าวก็บอกว่า ถ้าอย่างนั้นมาช่วยผมประกบคู่หน่อย ถ้า ONE Championship เนี่ยมาที่จัดที่ลอนดอนจริงๆเนี่ย ใครมีจะให้ประกบใครบ้างนะ นิโคคาริโลเจอโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ คุณเจอกับรถถัง จอร์จจาวิสเจอกับเลียมโนแลนนะครับ เลียมแฮร์ริสันก็เสริมว่าถ้าจอร์จจาวิสเนี่ยเจอเลียมโนแลนเนี่ยจะเป็นคู่คนอังกฤษที่ดีมากๆ แล้วเรายังมีเอมี่เพอร์นี่ที่เพิ่งน็อกอยู่ยอปุ้ยไปด้วยนะ เรายังมีนักกีฬาที่ขึ้นมาและได้สู้ในรายการ ONE ลุมพินีอย่างอัลฟี่พอนติง น้องชายโจนาธานเฟดดี้เนี่ยก็ขึ้นมาอยู่นะ เราสามารถประกบคู่ดีๆได้ โดยที่มีพื้นฐานเป็นนักมวยอังกฤษ เอลิสบาโบซ่าก็ได้นะ เอลิสก็คือคนที่ชนะอาลีฟไปนะครับ ผมคิดว่าเราสามารถประกบคู่แล้วทำให้สนามในอังกฤษเนี่ยเต็มได้เลยนะ แต่อย่างเดียวเลยคือผมไม่รู้ว่าผมจะสู้ถึงตอนนั้นหรือเปล่า ถ้าจะมาที่ลอนดอนจริงๆเนี่ยกรุณามาเร็วๆด้วย ต้นปีหน้าผมยังไหวอยู่ นักข่าวก็ถามต่อว่า มีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากถามนะ ผมได้คุยกับโยฮันกาซาลีว่า ซุปเปอร์เล็กเนี่ยจะมาถึงเดนเวอร์วันที่ 3 กันยายน มาแล้วนะครับ เนื้อหาไฮไลท์นะครับ เลียมก็ตอบเลยว่า เรื่องนี้เนี่ยผมพยายามบอกซุปเปอร์เล็กแล้ว ว่าเรื่องความสูงจากระดับน้ำทะเลที่เดนเวอร์เนี่ยมันโหด ตอนแรกเนี่ยผมกับซุปเปอร์เล็กเนี่ยวางแผนจะไปซ้อมด้วยกันที่แคนาดา ที่ยิมมวยของเอเดรียน ที่เพชรพนมรุ้งซ้อมอยู่ซุปเปอร์เล็กกับฟ้าใสเนี่ยจะมาด้วยกัน แล้วเราเนี่ยวางแผนจะซ้อมด้วยกัน แต่แล้วเราทั้งคู่ก็มีปัญหาเรื่องวีซ่า แล้วเราไม่สามารถไปที่แคนาดาได้แล้ว ผมก็เลยถามซุปเปอร์เล็กว่าจะไปที่เดนเวอร์ล่วงหน้าไหม ซุปเปอร์เล็กก็บอกว่าไม่ ผมก็บอกว่า เฮ้ย หมายความว่าไงว่าตอบว่าไม่นะครับ เลียมบอกว่าฮะจะไม่ไปที่เดนเวอร์เหรอล่วงหน้าเหรอนะครับ แล้วเลียมก็เสริมว่า ผมเนี่ยมองหา altitude chamber นะครับใกล้บ้านโอ้โหไปใหญ่คราวนี้ไปใหญ่นะครับคือเลียมเนี่ยเป็นคนอังกฤษใช่ไหมฮะ แล้วผมก็ต้องไป search คำว่า altitude chamber คืออะไร อารมณ์แบบเหมือนตู้คอนเทนเนอร์ในภาพดูมาภาพเดียวและเหมือนจำลองอากาศ ที่สูงจากระดับน้ำทะเลได้เหมือนเข้าตู้วันนี้แล้วไปซ้อมเนี่ยแล้วทำให้รู้สึกว่า อยู่สูงจากระดับน้ำทะเล เลียมก็เสริมต่อว่า เดนเวอร์เนี่ยสูงจากน้ำทะเล 1,600 เมตร เนี่ยที่ผมไปซ้อมเนี่ยไปเนี่ยผมจำลองสถานการณ์ไว้ 2,000 ถึง 2,500 เมตร เพื่อให้ผมพร้อมเมื่อถึงเดนเวอร์สัปดาห์นี้เนี่ยผมไปซ้อมที่สถานที่แห่งนี้3ครั้งแล้วแล้วสัปดาห์หน้าผมจะไปซ้อมทั้งสัปดาห์เพื่อเตรียมความพร้อม ซูเปอร์เล็กเนี่ยจะต่อย5ยกแล้วถ้าเขาหมดแรงเนี่ยมันจะเป็นยังไงและแฮกเกอร์ตี้เนี่ยก็ตัวใหญ่กว่าเขาด้วย ซูเปอร์เล็กเนี่ยเพิ่งทำน้ำหนัก61กิโลกรัมสบายๆเมื่อ6สัปดาห์ก่อน แฮกเกอร์ตี้เนี่ยตัวใหญ่กว่าซูเปอร์เล็กมากๆเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว แล้วถ้าซูเปอร์เล็กเนี่ยโดนระดับความสูงจากน้ำทะเลเล่นงานและหมดแรงเนี่ย แฮกเกอร์ตี้จะได้เปรียบเป็นอย่างมาก ตอนนี้ผมเห็นหลายคนบอกว่าแฮกเกอร์ตี้เนี่ยไม่น่าสู้ซูเปอร์เล็กได้แต่ผมคิดว่าเรายังไม่สามารถคาดเดาได้เพราะปัจจัยพวกนี้นั่นแหละอย่างแรกเลยแฮกเกอร์ตี้ตัวใหญ่กว่าซูเปอร์เล็กเป็นอย่างมาก อย่างที่2ตอนนี้เนี่ยแฮกเกอร์ตี้เนี่ยมีอาวุธที่หนักหน่วงแล้วก็รุนแรงมาก อย่างที่3เลยก็คือความสูงจากระดับน้ำทะเล แฮกเกอร์ตี้เนี่ยตอนนี้ซ้อมอยู่ที่เดนเวอร์แล้วแล้วดูซ้อมหนักมากด้วยเขาพร้อมแน่นอนที่จะสู้ครบ5ยก3อย่างนี้แหละที่ทำให้ผมเนี่ยให้น้ำหนักมาทางแฮกเกอร์ตี้ ถ้าสมมุติว่าเปลี่ยนไปใส่เป็นนวม8ออนแล้วสู้5ยกที่ประเทศไทยนะ ผมเนี่ยให้ซุปเปอร์เล็กชนะแน่นอนแต่นี่มันคือกติกาของ ONE Championship มันเป็นมวยไทยนวมเล็ก ปัจจัยพวกเนี้ยยิ่งทำให้คาดเดาผลการแข่งขันยาก การมาเตรียมความพร้อมล่วงหน้าอาจจะเป็นปัจจัยที่ส่งผลถึงการแข่งขันก็ได้ ถ้าเป็น 3 ยกเนี่ยยังพอเอาตัวรอดได้ แต่นี่มัน 5 ยกนะ จาก 9 นาทีเป็น 15 นาที แล้วทั้งคู่อยู่ในช่วงพีคด้วย สุดท้ายแล้ว เรื่องรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ พวกนี้อาจจะเป็นตัวแปรสำคัญในการแข่งขัน ผมไม่แน่ใจนะ นักข่าวก็บอกว่าคุณวิเคราะห์ได้ยอดเยี่ยมมากเลย พอผมรู้ว่าซุปเปอร์เล็กไม่มาเตรียมตัวล่วงหน้าเนี่ย ผมตกใจมาก ผมไม่เคยไปอยู่ที่สูงจากระดับน้ำทะเลมาก่อนนะ แต่ผมได้ยินมาว่านักมวยระดับสูงหลายคนเนี่ยบอกว่าแค่จับเป้า 15 นาทีก็เหนื่อยมากแล้ว เลียมก็บอกว่าแน่นอนมันเหนื่อยมาก เมื่อวานผมไปซ้อมเนี่ยที่ระดับสูงกว่าน้ำทะเล 2,000 เมตร ไม่ง่ายเลยนะมันเหนื่อย ผมได้พูดคุยกับนักกีฬาบางคนนะที่ไปอยู่ในรายการเดนเวอร์เมื่อปีที่แล้วเนี่ย บางคนก็บอกว่าไม่รู้สึกอะไรเลย บางคนก็บอกว่ารู้สึกได้เลยว่าเหนื่อยง่าย คราวนี้นะต้องมาดูแล้วว่ามันจะกระทบกับซุปเปอร์เล็กหรือเปล่า ถ้ามันไม่กระทบก็ไม่เป็นไร แต่ถ้ามันกระทบแล้วทำให้ซุปเปอร์เล็กเหนื่อยเนี่ยแฮกเกอร์ตี้จะได้เปรียบอย่างมากแน่นอน นักข่าวก็เสริมต่อว่าซุปเปอร์เล็กเนี่ยดูเก่งมากๆ จนไม่มีใครเนี่ยจะมาชนะได้ แต่แฟนๆก็คาดหวังที่จะได้เห็นนักกีฬาทั้งสองคนเนี่ยมาในสภาพที่ดีที่สุด ถ้าจะมีใครสักคนหนึ่งเนี่ยที่มาเหนือความคาดหมายได้ก็คงเป็นซุปเปอร์เล็ก เลียมก็ตอบว่ายากมากนะ ที่จะคาดเดาผลการแข่งขัน ตอนนี้เนี่ยแฮกเกอร์ตี้เนี่ยดูพร้อมมากๆ นักข่าวก็ถามต่อว่า ผมขอถามอะไรคุณหน่อยนะ ผมถามเสกสรรว่าสนใจจะชกชิงแชมป์ไหม สนใจ rematch กับรถถังหรือซุปเปอร์เล็กไหม เขาตอบว่าสนใจแน่นอน แต่ต้องเป็นที่น้ำหนัก 140 ปอนด์ เสกสรรดูไม่สนใจจะต่อยเพื่อเป็นแชมป์ แต่สนใจที่จะชกให้ตื่นเต้นเร้าใจมากกว่านะครับ 135 ปอนด์เนี่ยประมาณ 61 กิโลนะครับ 145 ปอนด์เนี่ยประมาณ 65 กิโลนะครับ น้ำหนักเสกสรร 140 ปอนด์นี่เขาชกอยู่ตลอดเนี่ยน่าจะตกประมาณ 63 กิโล เลียมก็ตอบว่าผมก็คิดเหมือนเขานะ ตอนนี้ผมไม่ได้สนใจเข็มขัดแชมป์แล้ว ผมสนใจจะสู้กับคนที่ตื่นเต้นเร้าใจมากกว่า ผมเลิกแล้วที่จะไล่ล่าเข็มขัดแชมป์ กดดันตัวเองให้ทำแบบนู้นให้ทำแบบนี้ ผมอยากจะสนุกกับการได้ขึ้นสู้มากกว่า ผมอยากจะมอบความสุขให้แฟนมวยมากกว่า ถ้าผมรู้สึกดีที่น้ำหนัก 140 ปอนด์นะ ผมก็อาจจะสู้ต่อที่ 140 ปอนด์ก็ได้ เพราะว่าที่น้ำหนัก 145 ปอนด์นั่นน่ะ มันมีคนที่ตัวใหญ่มากๆอยู่ แฮกเกอร์ตี้เนี่ยก็ใหญ่ นิโคเนี่ยอีกคนนึง นิโคคาริโลเนี่ยตัวใหญ่กว่าผมได้ 3 เท่ามั้ง แฮกเกอร์ตี้ตอนนี้เนี่ยคือดูออกเลยว่าใหญ่กว่าผมมาก และยังมีพวกดาวรุ่งขึ้นมาอีกหลายคนนะ นักข่าวก็เสริมว่านาบิวานานเนี่ยดูเหมือนเซิร์กซิสจากภาพยนตร์เรื่อง 300 เลยนะ เลียมก็ตอบว่าโอ้ยพวกนี้เนี่ยตัวใหญ่มาก ร่างกายเนี่ยอย่างกับออกมาจากห้องแลบสร้างทหาร ผมตัวเล็กกว่าพวกเขามาก น่าเสียดายเนี่ยที่ ONE Championship เนี่ยไม่มีพิกัดรุ่น 140 ปอนด์ ถ้าเป็นมวยไทยธรรมชาติเนี่ยนะ มันต้องมีรุ่น 135 ปอนด์ รุ่น 140 ปอนด์ รุ่น 147 ปอนด์ รุ่น 154 ปอนด์ แต่ตอนนี้น้ำหนักของกติกามวยไทยเนี่ยมันไปอิงกับน้ำหนักของกติกา MMA ผมน่ะคิดเหมือนเสกสรรแหละ เสกสรรน่ะเป็นแชมป์มาแล้วทุกเวทีนะแชมป์ช่อง 7 แชมป์ WBC ไม่จำเป็นต้องคิดถึงเรื่องแชมป์แล้ว เรื่องนี้น่ะผมคิดออกแล้วว่าไม่จำเป็นต้องเป็นแชมป์ มันต้องได้สู้กับคนเก่งๆต่างหาก ซึ่งถ้าอยู่ONE Championship เนี่ยคุณต้องสู้กับคนเก่งๆอยู่แล้ว เป็นนักมวยเนี่ยต้องสู้ให้แฟนมวยประทับใจ ให้คุ้มกับที่พวกเขาเนี่ยเสียเงินจ่ายค่าบัตรเข้ามาดู ผมไม่จำเป็นต้องมีเข็มขัดแชมป์เพื่อบ่งบอกว่าผมมีสถานะเป็นแชมป์แล้ว สิ่งที่คุณทำในเวทีต่างหากที่จะบ่งบอกว่าคุณคือแชมป์ นักข่าวก็ ตบท้ายนะครับว่าเราจะจบท้ายกันด้วยเลียมแฮร์ริสันเลือกใครนะครับหมัดดีที่สุดเลียมตอบชิงกิสอาราซอฟ อาราซอฟมี combo ที่ยอดเยี่ยมมากนะครับ ศอกดีที่สุดเลียมตอบซุปเปอร์เล็ก เข่าดีที่สุดเลียมตอบซุปเปอร์เล็กนะครับ เตะดีที่สุดเลียมตอบน้องโอเพราะว่าเขาเนี่ย เตะหัวเข่าผมขาดครึ่งท่อนเลย คางหินที่สุดเลียมตอบรถถัง ทักษะการพูดใส่ไมค์ดีสุดเลียมตอบว่าตัวเขาเอง มวยฝีมือที่ดีที่สุดนะครับเลียมก็บอกว่าซูเปอร์บอนและตะวันฉายใกล้เคียงกัน แต่เขาเลือกซูเปอร์บอนนะครับ สุดท้ายนักข่าวก็ลาไปด้วยเลียมขอบคุณมาก เคารพคุณเสมอขอให้โชคดี จบ นะครับผมเลียมแฮร์ริสันจะเจอกับเสกสรรนะครับเป็นคู่ ก่อนคู่รองนะครับคู่รองเป็นไมกี้เจอเคทรูโทโร่คู่เอกแฮกเกอร์ตี้เจอซูเปอร์เล็กนะครับผมโอ้โหเสกสรรได้ต่อยคู่แบบเกือบจะลองแล้วอะนะครับเป็นประสบการณ์ที่ดีที่ได้ไปโชว์ฝีมือที่ประเทศอเมริกานะครับผม หลังจากที่ ส่อง คอมเมนต์ ของเพจตัวเองนะครับ ก็ทำให้รับรู้ว่าโอ้โห กองแช่งซูเปอร์เล็กเนี่ย พอมีนะ ผมก็แบบ คนไม่เชียร์ซูเปอร์เล็กก็เยอะแฮะนะครับ ขนาดเลียมแฮร์ริสันยังบอกเลยว่า ไม่กล้าคาดเดายากและเรื่องการเตรียมตัว เรื่องรายละเอียดเล็กๆน้อยๆในการเตรียมตัวนะครับแต่ก็บอกว่าบางคนก็ไม่รู้สึกว่าเหนื่อย ขึ้นไปอยู่ 1,600 เมตรบางคนบอกว่าไม่รู้สึก บางคนบอกรู้สึกนะครับโยฮันกาซารีบอกว่ารู้สึก ไปค้นมาสแตมบอกว่ารู้สึกนะครับเอาแล้ว เอายังไงดีครับเนี่ยเอายังไงดี อ่านคอมเมนต์ของตัวเองซูเปอร์เล็กบอกว่าเขาไม่รู้สึกเคยไปมา2ครั้งไม่ได้ยากขนาดนั้นเอาแล้วเอายังไงดีครับนะครับผม ก็ เราจับใจความสำคัญกันนะฮะ ทั้งสองคนเลียมกับซูเปอร์เล็กตอนแรกวางแผนจะไปซ้อมกันที่ยิมที่เพชรพนมรุ้งซ้อมอยู่ที่แคนาดานะครับขนาดถือพาสปอร์ตอังกฤษเนี่ย ยังมีปัญหาเข้าแคนาดาไม่ได้ แล้วพาสปอร์ตไทยล่ะไม่ต้องพูดถึงนะครับผมพาสปอร์ตอังกฤษเมื่อกี้เพิ่งไป search มาเลยว่าเฮ้ยคนอังกฤษจะเข้าแคนาดาต้องมีวีซ่าด้วยเหรอ ต้องมีวีซ่าครับผมแต่คนอังกฤษเนี่ย เข้าอเมริกานะเข้าได้เลย นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมแฮกเกอร์ตี้ถึงไปเตรียมตัวล่วงหน้าได้ พาสปอร์ตเขา มีพลังมากกว่าพาสปอร์ตไทยกับพาสปอร์ตอังกฤษนะคนไทยจะไปอเมริกาต้องมีวีซ่านะครับผม แล้ววีซ่าสมมติจะเป็นวีซ่าเขาก็ถามว่าคุณจะมาทำอะไรที่ประเทศเขานะครับผม จะยื่นวีซ่าอเมริกานะครับ ต้องมีใบรับรองการทำงาน ต้องมี statement จากแบงก์ เป็นนักมวยเนี่ยอาชีพฟรีแลนซ์แบบเนี้ยจะไปหาใครรับรองการทำงานได้ผมเป็นนักมวยครับผมจะมาสู้รายการ ONE Championship อะไรอย่างนี้เนี่ยนะครับเอกสารมันต้องปึก แต่ถ้าถือพาสปอร์ตอังกฤษเนี่ย เข้าเลยครับผม เข้าไปซ้อมเลยนะครับนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมแฮกเกอร์ตี้ไปก่อน พาสปอร์ตอังกฤษเข้าอเมริกาได้อยู่แล้วนะครับภาษาเดียวกัน พูดอังกฤษไปเลยไม่ต้องปรับตัวอะไรมากนะครับ ที่ผมเคยพูดไปคลิปนู้นลองจินตนาการถ้า ซุปเปอร์เล็กไปกับเทรนเนอร์ฟ้าใส2คนตีเลย3 อาทิตย์ล่วงหน้าวีซ่าอะไรผ่านปุ๊บหมดแล้วไปกัน2คนถ้าไม่มีคนที่แบบคอยดูแลจากฝั่งนู้นน่ะสมมุติเพชรพนมรุ้งเอาเอเดรียนเนี่ย มาแบบเดี๋ยว you ไปซ้อมยิมนี้นะ แล้วเดี๋ยวที่พักตรงนี้นะ รถไม่มีอ่ะคุณนั่งรถเมล์นะปึ๊บ อ่ะซ้อมเสร็จคุณหาข้าวกินนะเอาแล้ว ต้องทำอาหารกันเองอีกอาหารอเมริกาไปซื้อของซูเปอร์มาร์เก็ตไม่ถูกปากอะไรอีกนะฮะโอ้โห ไปลักษณะเนี้ย ผมก็คิดว่าเฮ้ยไปแล้วไปลำบากกว่า ไปกับทีม ไปกับ ONE Championship ผมคิดว่าเวลาที่เขาเซตไปเนี่ยคือไปปุ๊บถึงอเมริกา เข้า โรงแรมเก็บตัวทำแถลงข่าวเลยนะครับก็มีเวลาปรับตัวน้อยแต่ไปแบบกำลังใจดีกว่า ไม่ต้องปรับตัวเยอะ แต่ ก็ไม่รู้แล้วครับว่าจะเป็นยังไง รอ วันเสาร์ เช้า7กันยายนนะครับผม ไม่ลืมนะครับ นัดนี้ซุปเปอร์เล็กทั้งใจ Let's go ซุปเปอร์เล็ก วันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีครับ